6 เทรนด์ที่ห้ามพลาดในการทำการตลาดในปี 2023 นะครับ มีอะไรบ้างเราไปดูกันครับ สวัสดีครับ ผมจอห์นเฉลิมวงศ์พลิกธุรกิจด้วยไอเดียวันนี้นะครับ เราจะมาอัปเดตเทรนด์การตลาดนะครับในปี 2023 กัน ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับ การอัปเดตเทรนด์การตลาดแบบนี้ เพราะว่า brand marketing นะครับ หรือเจ้าของแบรนด์เองก็แล้วแต่เนี่ยจะต้องมีการวางแผนการตลาดนะครับสำหรับปีหน้ากันอยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ยการอัปเดตเทรนด์เพื่อรู้ว่ามันกำลังจะเกิดอะไรขึ้นบ้างที่น่าสนใจเนี่ยจะสามารถนะครับทำให้เราสามารถวางแผนกลยุทธ์การตลาดต่างๆนะครับเพื่อให้ประสบความสำเร็จได้ง่ายขึ้นตามเทรนด์ครับ เทรนด์ที่ 1 ยิ่งตั้ง ยิ่งสั้น ยิ่งดี เทรนด์นี้นะครับเป็นเทรนด์ของ short video ครับมาแรงมากๆครับมีการทำการตลาดถึง 90% ที่ใช้วิดีโอสั้นในการทำการตลาดของแบรนด์ต่างๆนะครับทั้งใน TikTok และใน IG หรือแม้แต่ Facebook เองด้วยซ้ำและยังคงให้ความสำคัญต่อเนื่องครับไปจนถึงปีหน้า อย่าลืมออกแบบวิดีโอนะครับให้เป็นแนวตั้งโดยเฉพาะครับใครที่คิดว่า TikTok เป็นวิดีโอเต้นวิดีโอตลกหรือร้องเพลงอย่างเดียวเนี่ยไม่ใช่แล้วนะครับวิดีโอ how to หรือการไลฟ์ขายของทั้งแม่ค้าออนไลน์หรือเซลล์จากแบรนด์ต่างๆ มีมากมายใน TikTok แล้วนะครับทำให้ปัจจุบันเนี่ย TikTok มีผู้ใช้งานอยู่ประมาณ 1,000 ล้านคนทั่วโลก มีวัตถุประสงค์การใช้งานที่ค่อนข้างหลากหลายครับ เป็นทั้งพื้นที่นำเสนอของแบรนด์ให้ความรู้และให้ความบันเทิงได้ผ่านรูปแบบของวิดีโอแบบสั้นหรือ short video Instragram นี่ก็เป็นอีกอันนึงนะครับที่กำลังพัฒนาฟีเจอร์เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการเข้าถึงผู้ใช้ให้มากขึ้นด้วยวิดีโอสั้นเช่นกัน รวมถึงพยายามดึงดูดผู้ใช้ให้หันมาใช้ฟีเจอร์ Reels มากขึ้นด้วยครับ ประโยชน์ของการนำเสนอวิดีโอแบบสั้น ไม่เพียงทำให้ผู้บริโภคสามารถเข้าถึงแบรนด์ได้มากขึ้นในเวลาอันสั้น เพราะปัจจุบันเนี่ยผู้บริโภคไม่มีเวลามากพอนะครับที่จะมาดูวิดีโอยาวๆเกิน 1 นาทีได้มากนัก เขาชอบวิดีโอที่กระชับและพูดเข้าประเด็นเลยครับ ผมแนะนำนะครับว่าในขั้นตอนนี้เนี่ยสั้นตั้งเนี่ยกระชับเนี่ยเราทำวิดีโอแบบยาวปกติที่เรามีแหละครับ แต่เราออกแบบเผื่อไว้เลยนะครับในวันถ่ายทำตัวยาวเราก็ถ่ายตัวสั้นซะ และที่สำคัญนะครับ อย่าเอาตัวยาวที่เป็นแนวนอน มาทำเป็นแนวตั้ง โดยที่มันไม่ work ครับ เพราะว่าหลายหลายอย่างที่เราออกแบบมาเนี่ยเวลาที่เราเห็นในหน้าจอเนี่ยซ้ายกับขวามันถูกตัดออกไป มันจะไม่เหมือนกับการดีไซน์ช็อตนะครับให้ออกมาเป็นแนวตั้งโดยเฉพาะเราจะทำให้ทุกอย่างเนี่ยถูกมองเห็นได้ง่ายและสวยงามในแนวตั้งครับวิดีโอแนวตั้งต้องออกแบบเพื่อแนวตั้งครับเทรนด์ที่ 2 รักโลกก็ยังมาแรง มาพูดถึงเทรนด์ที่มีอยู่แล้วนะครับและยังคงมาแรงอย่างต่อเนื่องนั่นก็คือเทรนด์การรักโลกครับหรือ sustainability มีการคาดว่าผู้บริโภคนะครับจะเห็นค่าและให้ความสำคัญกับการรักโลกมากขึ้นเรื่อยๆครับทำให้พวกเขาเลือกซื้อแบรนด์ที่มีการสนับสนุนการรักโลกที่ทำจริงและลงลึกขึ้นมากกว่าแค่การใช้ถุงผ้าหรือนำแก้วมาเองเท่านั้นนะครับในปีหน้านะครับยังมีการคาดการณ์ว่าผู้บริโภคจะเลือกซื้อสินค้าที่มีผลกระทบต่อโลกน้อยลง และพวกเขาก็ศึกษาครับว่า สิ่งที่แบรนด์เคยพูดว่าจะรักโลกก่อนหน้านี้ทำได้อย่างที่พูดจริงหรือเปล่า ก่อนจะเลือกสนับสนุนแบรนด์นั้นๆต่อไปอีกด้วย ดังนั้นนะครับถ้าแบรนด์ของคุณคิดจะเอาดีเรื่องการรักโลกเนี่ยก็ต้องแน่ใจครับว่าคุณจะทำได้อย่างที่คุณพูดด้วย
Do it!
ผมขอยกตัวอย่างนะครับแบรนด์ที่ออกมาพูดเรื่องรักโลกแล้วทำได้ดีนั่นก็คือแบรนด์อาหารแมวครับที่ชื่อว่าชีบ้าพวกเขามี mission ครับที่อยากจะรักษาจำนวนปลาในโลกให้คงที่ไม่น้อยไปกว่าที่เป็นอยู่ โดยการทำวิดีโอนะครับลงใน YouTube สร้างความน่าสนใจนะครับแล้วก็ทำให้คนเนี่ยตระหนักถึงปัญหาและมาช่วยกันรักษาแหล่งที่อยู่ของปลากัน จากจุดนี้นะครับทำให้แบรนด์นี้กลายเป็นที่รู้จักและดังในหมู่คนรักแมวและรักโลกไปเลยครับเทรนด์ที่3นะครับทำให้ลูกค้ารู้สึกเป็นคนพิเศษไปด้วย personalized marketing ปัจจุบันนะครับตลาดซื้อขายถูกขับเคลื่อนด้วยคน Gen Y คือคนที่เกิดตั้งแต่ปีคศ 1982 ถึง 1996 อายุประมาณ 41 ถึง 27 ปีนะครับ และ Gen Z คือคนที่เกิดตั้งแต่ปีคศ 1997 ถึง 2012 อายุประมาณ 11 ถึง 26 ปี คนทั้งสองกลุ่มกำลังจะกลายเป็นผู้บริโภคหลักของโลกครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแบรนด์จึงจำเป็นต้องรับฟังและเข้าถึงพวกเขาให้มากที่สุด พวกเขากลับมีจุดมุ่งหมายมุมมอง ทัศนคติต่อสังคม เรื่องการเปิดกว้างทางความคิด สนับสนุนความคิดสร้างสรรค์ และมักสนใจในสิ่งที่สามารถแสดงตัวตนของพวกเขาออกมาได้มากที่สุดครับ แบรนด์ที่จับเทรนด์นี้ก็จะเอาใจกลุ่มเป้าหมายด้วยการให้ลูกค้าเป็นส่วนหนึ่งของแบรนด์ไปเลยครับ เช่น การออกแบบเมนูอาหารของตัวเองได้บ้าง หรือการใส่ชื่อตัวเองลงมาในชื่อของสินค้า หรือการร่วมกิจกรรมทางออนไลน์แบบ Exclusive ก็จะทำให้กลุ่มคนเหล่านี้สนใจและรักแบรนด์ของเราได้ง่ายขึ้นครับเทรนด์ที่ 4 Mobile Optimization จะมีความสำคัญมากยิ่งขึ้น มีการคาดการณ์นะครับว่าผู้บริโภคจะใช้มือถือมากขึ้นอีกนะครับในปี 2023 ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยในปีนี้ก็มีการเปิดเผยว่าการใช้งานเว็บไซต์เนี่ยมากกว่าครึ่งมาจากการเปิดจากมือถือและแท็บเล็ตมากกว่าบนเดสก์ท็อปนะครับ มันเกี่ยวกับช่วงอายุนะครับและ generation ครับ เพราะคนรุ่นใหม่เนี่ย Millennial และ Gen Z เนี่ยเริ่มมีบทบาทในการซื้อสินค้ามากขึ้น และสิ่งที่พวกเขาขาดไม่ได้เลยก็คือมือถือ รู้แบบนี้แล้วนะครับ แบรนด์ไหนที่อยากสื่อสารกับวัยรุ่นนะครับหรือ Millennial เนี่ยก็ต้องพิจารณาการทำแอป SEO ใน Google Search หรือเว็บไซต์ที่ดีไซน์ให้เป็น responsive นะครับเพื่อมือถือได้ด้วยเทรนด์ที่ 5 ครับ แบรนด์ต้องคุยเรื่องที่สังคมให้ความสนใจ มีการเปิดเผยครับว่า 50%ของคน Gen Z และ 40% ของ Millennial เนี่ยต้องการแบรนด์ที่ให้ความสำคัญกับ topic ที่เป็นประเด็นอยู่ในสังคม เช่น การเหยียดผิว LGBTQ ความเท่าเทียม โรคภัยไข้เจ็บ และสิ่งแวดล้อมครับ ซึ่งถ้าหากแบรนด์มีจุดยืนในแง่มุมของสังคมพวกนี้เนี่ยที่มีผลกระทบต่อการตัดสินใจการซื้อของคน Gen นี้อย่างมากนะครับ เพราะพวกเขาจะรู้สึกว่าแบรนด์ทันต่อกระแสทันโลก และมีจุดยืนเช่นเดียวกับพวกเขา และทำให้พวกเขาอยากสนับสนุนอุดหนุน และในบางครั้งก็ยังแชร์คอนเทนต์ต่างๆ ที่แบรนด์นั้นสร้างต่อไปอีกด้วยนะครับ เพราะทำให้กลุ่มเป้าหมายรู้สึกว่าแบรนด์เข้าใจพวกเขาสนใจ topic เหล่านี้ สามารถทำการจัดโปรโมชั่น ในวันต่างๆ เช่น Pride Day หรือการแสดงจุดยืนผ่านทางโซเชียลมีเดียนะครับ หรือ mission ของแบรนด์ เทรนด์ที่ 5 นี้นะครับ ก็เป็นเรื่องที่ผมว่าเหล่านัก marketing ส่วนมากเนี่ยรู้กันอยู่แล้ว แต่เราบางทีก็ลืมนะครับ ก็คือการชวนผู้บริโภคคุยในหัวข้อหรือในเรื่องราวที่เขาให้ความสนใจนะครับเทรนด์ที่ 6 Chatbot ทางออกของการสื่อสารที่รวดเร็ว ผู้บริโภคต้องการความรวดเร็วของการตอบกลับจากผู้ขายครับ โดยเฉพาะสังคมไทยนะครับที่เป็น chat commerce คนไทยชอบคุยครับ ชอบได้รับการโต้ตอบและต้องเร็วด้วย ดังนั้นเนี่ยเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการสื่อสารธุรกิจหลายแห่งนะครับจึงเลือกใช้แชทบอทซึ่งเป็นซอฟต์แวร์ที่ถูกพัฒนาเพื่อตอบกลับผ่านข้อความหรือเสียงแบบอัตโนมัตินะครับ การตอบกลับที่รวดเร็วไม่เพียงแค่เป็นการตอบสนองความต้องการของผู้ซื้อได้อย่างทันท่วงทีนะครับ แต่ยังสามารถทำได้ทุกเวลาไม่ต้องรอเวลาเข้างานหรือออกงานของพนักงานด้วยซ้ำและยังทำให้แบรนด์สามารถปิดการขายหรือขายสินค้านั้นได้รวดเร็วขึ้นด้วยครับเพราะเมื่อลูกค้าตัดสินใจแบรนด์ก็พร้อมที่จะตอบรับและดำเนินการได้ทันที จากการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับจากบริษัทแห่งหนึ่งของสถาบันวิจัย Drift เนี่ยกล่าวว่าการสื่อสารที่รวดเร็ว และมีประสิทธิภาพสามารถลดระยะเวลาการขายจาก 6 เดือนเหลือเพียง 12 วันได้เลย ครับเทรนด์ทั้งหมดที่ผมเล่าให้ฟังอันนี้เป็นข้อสังเกตสำหรับ marketing ในแง่ภาพรวมนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นมันขึ้นอยู่กับเจ้าของแบรนด์หรือสินค้านั้นๆด้วยนะครับว่าคุณเป็นแบรนด์หรือสินค้าประเภทไหน และกลุ่มเป้าหมายของคุณเป็นคน gen ไหน เป็น Gen Z เป็น Millennial หรือเป็นคนสูงวัย เพราะแต่ละกลุ่มก็มีหัวข้อหรือความให้ความสนใจนะครับในเรื่องราวที่แตกต่างกัน ช่วงเวลาก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เราจะต้องวางแผนด้วยนะครับว่าสมมุติเนี่ยในช่วงเวลาทั้งปีเนี่ยช่วงเวลาไหนที่กลุ่มเป้าหมายหลักของเราเป็นช่วงเวลาที่เขาเนี่ยมี activity หรือมี action หรือมีความสนใจในอะไรบางอย่างเป็นพิเศษนะครับเราอาจจะเลือกช่วงเวลานั้นๆ เพื่อที่จะสื่อสารกับกลุ่มเป้าหมายของเราให้ได้